Kick.
กดซับให้ด้วย สวัสดีครับทุกคนวันนี้ผมก็ตอนแรกผมก็จะมา ถ่ายรูปครับตอนนี้ ฝนกำลังตกครับถ่ายไม่ได้ครับตอนนี้ฝนเริ่มตกนะครับ น้องผมก็กำลังเรียนออนไลน์อยู่นะตอนนี้ ตอนแรกจะมาตัดผม <laughs> ตอนแรกจะมาถ่ายรูปนะครับ แล้วก็แบบ ฝนเริ่มตกครับตอนนี้ ถ่ายไม่ได้นะครับตอนนี้ถ่ายไม่ได้นะครับ ดูข้าวโพด สูงมากนะครับ คราวที่แล้วที่ผมมานะครับจำได้ไหมครับมันยังแบบเตี้ยๆอยู่เลยนะครับ ผ่านไป1 เดือนสูงมากนะครับ ตอนนี้ฝนกำลังมาครับโอ้โห ตอนแรกจะมาถ่ายรูปสักหน่อยไม่ได้ถ่ายเลยครับ จบแล้วครับได้ถ่ายแค่2รูปฝนมาเลยครับ ดูฝนครับดูฝน นี่นะครับ ฝนกำลังจะตกแล้วนะครับ ดูนะครับ ดูฝนนะครับดูฝนนะครับฝนกำลังจะมาครับฝนครับ ฝนกำลังจะมาครับทุกคน ดูครับโอ้โหโคตรสวยวิวสวยจริง ฝนมาครับฝนมา ผมจะกลับบ้านยังไงครับเนี่ย เอาแล้วครับ โอ้โหอันนั้นไม่ใช่ควันนะครับอันนี้ฝนนะครับฝนกำลังมานะครับ นี่นะครับคือข้าวโพดที่ ตั้งแต่เดือนที่แล้วครับที่ผมมาถ่ายจำได้ไหมครับมันยังต้นเล็กๆอยู่เลยตอนนี้มันสูง กว่าหลังคาแล้วนะครับตอนนี้ แล้วก็นี่ครับ สับปะรดเพิ่งปลูกครับ
มันเป็นนักสู้คิดดูของแคล้วปาดเปรียวและไอ้คิวมันเป็นนักซิ่งมันมีรถเครื่องที่คอยวิ่งแซง
ตอนนี้ก็ไม่มีอะไรทำนะครับผมจะเอารถ ลงไปในหลุมนู้นนะครับว่ามันจะขึ้นได้หรือเปล่านะครับ มาดูกันเลยครับผม เราขึ้นกันเลยครับ เดี๋ยวนะ ไปขึ้นไม่ได้นะครับจำกันได้ เฮ้ย นักซิ่งครับนักซิ่ง